โปรแกรมที่ทำให้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว นะ ตัวแรกก็คือตัว ดี วี นะ ดี วี ตัวนี้คือข้อมูลของทางพี่เปียที่ทำมาให้ล่าสุด นะก็คือตัวนี้ นะ ส่วนตัวที่สองก็คือตัว ดี บี เอส โอ นะ ตัว ดี บี เอส โอ ตัวนี้คือตัวข้อมูลตัว Toner นะ นะวิธีการใช้เนี่ย เวลาที่เราเลือกลูกค้า เราก็เลือกลูกค้าเลยว่าเราจะลูกค้ารายไหนนะ แล้วเราก็เลือกเข้าไปนะ แล้วเราก็แค่ดับเบิลคลิกตัวนี้ เราจะได้ตัว Toner ทั้งหมดมาเรียบร้อย นะตัวนี้ ตัวโปรแกรม ตัวต่อมาที่เราจะใช้กันก็คือตัวโปรแกรมที่เป็นตัวคำนวณ นะ ตัวโปรแกรมคำนวณก็คือตัวนี้ นะ แป๊บหนึ่งนะ นะ ตัวโปรแกรมคือตัวคำนวณคือตัวนี้ นะ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยนะ ก็ประกอบด้วยตัวชีตหลายๆชีตนั้นชีตที่เราใช้ชีตแรกก็คือชีตที่ตัวเป็นตัว ดี วี ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็เอาข้อมูลของตัว ดี วี ตัวเนี้ยเอามาวางนะ นั้นเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างตัว ดี วี ให้ดูสักตัวสัก ตัวนักเจ้าหนึ่ง นะ ตัวนี้ขอใช้ตัว Pivot นะ เลือกข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เลือกโอเค นะ เสร็จแล้วเราก็ เลือกตรง Customer Name แล้วก็เลือกหมายเลขเครื่องมา มาเค้ามานับนะ ว่าลูกค้าที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่เครื่อง มาเค้านะ อ๋อ ลืมไปนะ ก็ สาขา สาขาเดี๋ยวเราเอา Territory Bar เนี่ยมา ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป นะ เสร็จแล้วก็กดโอเค นั้นบ้านเราก็เรียกเป็นบ้านของเราเอง นะตอนนี้เราก็ ซอสจาก มากสุดไปหาน้อยสุดโอเคนะก็คือจะเป็นอย่างนี้ นั้นเราก็เลือกเลยว่าเราจะลูกค้ารายไหนนะถ้าเกิดเราจะเอาลูกค้า อ่าเอาเป็นของ กรมสรรพากรแล้วกัน นะเอาเอาเอาของตัวอ่าตัวนี้แล้วกันนะ ยู เอส นะนั้นเราก็แค่ double click มานะพอ double click มาตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ๋อนะ ตัวนี้มันมีข้อมูลเนี่ยที่เกินมานิดนึงนะครับนั้นเดี๋ยวขอ ลบข้อมูลที่เกินออกมานิดนึงก่อน นะ ก็คือตรงชื่อลูกค้า customer name English นะตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้เรา delete ไปเลย นั่นตัวนี้ก็จะได้มันจะได้ตรงข้อมูลกับในฟอร์มที่เราทำเอาไว้ อ่ะโอเคนั้น เราก็มาเริ่มกันต่อนะเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอาลูกค้าที่เป็นตัว ยู เอส นะครับเพราะว่าในฟอร์มที่ทำเอาไว้ตอนนี้เนี่ยทำไว้แค่ห้าสิบนั้นขอเอาที่ไม่เกินห้าสิบละกันนะก็เริ่มจากตัวนี้ นะ อ่า นั้นเราก็เรียกข้อมูลทั้งหมดนะนั้นเราก็กด Shift ค้างไว้นะกด Shift Control ลูกศรมาด้านขวานะเป็นการเลือกทั้งหมด แล้วก็ Shift Control กดลงล่างนะเป็นการ select ทั้งหมดเสร็จแล้วก็กด copy นะ copy นะ พอ copy เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาคลิกขวาแล้วก็ วางที่ text value นะก็คือวางที่เป็นตัวอักษรลงไปเรื่อยๆ นะ นั้นตัวนี้ อ่ะก็จะได้ตามนี้มาเรียบร้อยนะ แล้วก็ อย่าลืมเรื่องการเรียง product product ตัวนี้คือเรียงเรียบร้อยอยู่แล้วนะ นั้นตัวนี้ก็จะวางเข้าไปตรงนี้นะนั้นเดือนก็คือนับตั้งแต่เดือนเจ็ดจนถึงเดือนสิบสอง นะก็คือจะตรงตามนี้ตรงตามแบบบล็อกเป๊ะ นะพร้อมใช้งานครับ อ่าส่วนตัว เขา product นะ ตัวเขา product ตัวนี้เนี่ย ให้อ่าตัวนี้คือเพิ่มขึ้นมานะให้เราไปที่ตัว data แล้วก็กด refresh all นะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะมี product มาให้นั้นลูกค้าที่เนี่ยมี product อยู่สามรุ่นนะจำนวนเครื่องทั้งหมดสี่สิบเก้าเครื่อง นะครับ อ่านั้น นะนั้นก็ มาเริ่มกันต่อนะครับ นั้นเราก็จะไปทำการคำนวณข้อมูลนะนั้นเราก็จะมาที่ตัวตารางคำนวณตรงนี้นะ นั้น Product ตัวแรกนะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อนตัวแรก นะนั้นเราก็ rename นะแล้วก็วาง เพื่อจะได้ไม่สับสน นะ นั้นตัวนี้นะในตัว Product ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเอาข้อมูลไปใส่เนี่ยไอตรง ตารางหกเดือนตรงนี้เราไม่ต้องเอาไป นะ เราเอาแค่ตัว ดี วี ของ Color กับ ดี วี รวมทั้งหมดนั้นตัวนี้เราก็ปิด Hidden ได้เลย นะ นั้นเดี๋ยวเราเราก็ก๊อปข้อมูลลูกค้านั้นเราก็ก๊อปแค่นี้ นะกด Ctrl C ไป นะ Copy นะลูกค้าเจ้านี้ นั่นเราก็ คลิกขวาวาง นะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัว ดี วี เอามิเตอร์ นะ Color กับมิเตอร์รวมไป อ่ะนะ นั้นตัวนี้เนี่ยพอเราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บนะในตารางตรงนี้ก็จะคำนวณมาให้ว่าควรจะใช้หมึกอยู่ที่เท่าไหร่นะเสร็จแล้วตารางข้างหลัง ก็จะใส่มาให้เลยว่า Toner ที่ใช้เนี่ยใช้ Toner เบอร์อะไร life ของ Toner เท่าไหร่นะคิดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่นี้ ส่วนข้างล่าง นะ นะ ข้างล่างก็จะนับมาให้ว่าตอนนี้นะเขา calculate มาให้ก็คือ ดี วี ทั้งหมด นะ เท่านี้นะก็ควรจะใช้ Toner อยู่เท่านี้ นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ตัว ต่อไปนะ Product อยู่ในตระกูลเดียวกันนะ Low Mid High เนี่ยเราก็ใส่ชุดเดียวกันไปเลย อ่าแล้วเราก็วาง นะเสร็จแล้วก็เอาตัว ดี วี มาวาง อ่านะอันนี้คือวาง ดี วี เสร็จเรียบร้อยนะ อ่า เสร็จแล้วนะตัวนี้คือ ดี วี เราเรามีแค่ มี ดี วี ทั้งหมดกี่รุ่นเมื่อกี้นี้นะ ดี วี เรามีตัว สองรุ่นใหญ่ นะก็คือมีตัวตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ อ่ะรวมเป็นตัวเดียวกันนะ ต่อมาก็คือตัว อ่า เดี๋ยวขอแก้ rename ตัวนี้ก่อน อ่า อ่าโอเคนะมีแค่นี้ เสร็จแล้วตัว ดี บี เอส โอ นะ ลูกค้าที่เราจะดึงมานะเรา copy ชื่อลูกค้าตัวนี้ไปก่อนนะเสร็จแล้วเราไปที่ตัวไฟล์ ดี บี เอส โอ ดี บี เอส โอ เมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้นะที่เราเปิดไปเมื่อกี้นี้นะนั้นเราก็กด dropdown นี้ลงมานะเสร็จแล้วเราก็พิมพ์พิมพ์ชื่อลูกอ่าใส่ชื่อลูกค้าลงไป เสร็จแล้วกดโอเคนะอ่ะ Toner มีแค่นี้เองนะแล้วเราก็ดับเบิลคลิกนะแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ มาดูกันนะว่าตรงไหมอ่าตรงตรงอ่ะนะข้อมูลตรงนี้อ่านะกด คอนโทรล C แล้วก็เอาไปวางที่ตัว ดี บี เอส โอ ก็คือตัวนี้พอวางตัว ดี บี เอส โอ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปที่เมนู ดี บี เอส โอ Toner ก็คือตัวนี้ ไปที่เมนู Data กด Refresh แล้วข้างบนเราเลือกลูกค้านะข้างล่างนะก็คือลูกค้ารายนี้มีการเบิก Toner อยู่แค่ Product เดียวก็คือชุดนี้นั่นเองนะเสร็จแล้วกดโอเคไปอืมนั้นตัวนี้มีแค่สองหมายเลขเครื่องนะนั้นเราก็จะไปที่ตรงตัวนี้นะเสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น Toner ที่เป็นขาวดำอย่างเดียวนะก็คือ ซี ที สองศูนย์หนึ่งเจ็ดสามสี่นะให้เราใช้ตัวสูตรง่ายๆนะก็คือตัว VLOOKUP นะนั้นตัวนี้เนี่ยเราเลือกชื่อลูกค้าเลือกรุ่นเรียบร้อยแล้วนะนั้นก็มีแค่ตัวนี้นะนั้นเราใช้ตัว VLOOKUP เนี่ยมันจะง่ายกว่านะให้เรามาที่ตรง Toner K กดเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า VLOOKUP V L แล้วมันโอเคนะตัวนี้มันจะขึ้นมา VLOOKUP อยู่แล้วนะเราก็เลือกเข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปนะเสร็จแล้วเราก็เทียบที่หมายเลขเครื่องตัวนี้นะใส่แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกอ่าเครื่องหมายตัวคอมมาเข้าไปนะเสร็จแล้วไปที่ตัว ดี บี เอส โอ นะเสร็จแล้วเลือกแถว A นะ นะเป็นแถวที่หนึ่งแถว B เป็นแถวที่สอง นะนั่นเราก็เลือกใส่หมายเลขสองเข้าไป นะนั่นคือข้อมูลที่เราต้องการคือแถวที่สองนะ นะเสร็จแล้วใส่เข้ามาใส่เลขศูนย์ก็คือ false นะเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องหมายนะเครื่องหมายปิดอ่าใส่วงเล็บปิดเสียแล้วก็ enter นะ เสร็จแล้ว เราได้ตรงนี้มาเรียบร้อยนะคือได้สูตรตามนี้มานะ เราเพียงแค่ ดับเบิลคลิกนะพอดับเบิลคลิกปั๊บมันเป็นการ copy สูตรลงมาตรงนี้ทั้งหมด นะ โอเคเดี๋ยวจะ เก็บสูตรไว้ให้ข้างบนนี้ นะนี่นี่คือสูตรที่เราจะใช้ นั้นเราก็ เคลียร์เรื่องสูตรนะนะไม่ให้มันเป็นสูตรนะกด คอนโทรล C แล้วก็ วางด้วยตัวอักษรเข้าไปนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการลบ ไอ เอ็น เอ ตรงนี้ออกทั้งหมด ลบ เอ็น เอ ออกหมดเลย ตัวนี้คือเสร็จเรียบร้อย นะ เมื่อกี้มีปัญหาตรงสูตรซัมตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้ไม่มีการเบิก นะไม่มีการเบิกอะไรไม่มีการเบิกหมึกเลยนะงั้นไม่มาเรามาดูตัว report นะ ตัว report เนี่ยลูกค้าคือชื่อ ยู เอส ตัวนี้นะมี Product ที่ใช้อยู่สองรุ่น นะก็คือตัวนี้สองตัวนี้ นะเสร็จแล้วตัว ดี วี ที่ใช้ก็คือเท่านี้ สองตัว นะ อ่า นะ มิฟทั้งหมดสี่สิบเก้านะ ดี วี ที่ใช้รวมแค่นี้นั้นตัวลูกค้าที่นี่เป็น normal ครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเซฟตัวนี้ไว้ให้ นะนั้นก็ save as อ่าฮะ แล้วก็ แก้ชื่อ โอเคนั้นนั้นตัวนี้ก็จบนะหนึ่งอันนะนั้นเดี๋ยวตัวหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ นะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่ใน report ของ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะ ก็คือตัวชุดนี้นะเอาไปใส่ให้ครบ นะนั่นก็พร้อมใช้งานได้เลย อ่ะติดปัญหาอะไรเดี๋ยวแจ้งกลับมาอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ